พี่มีความรู้สึกว่าผลที่ได้รับ complete นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เจ็บปวดหรือว่าอะไรเนี่ยมันมันหมดก็เชื่อมั่นนะคะ อยากให้เชื่อมั่นเหมือนพี่ พบเจอโรคจากอาการเหนื่อยล้าอ่อนแรงแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขาบวม ปวดตามเนื้อตามตัว ปวดตั้งแต่ปากลามไปถึงตรงขากรรไกรอะปวดจนนอนไม่หลับอะค่ะ ก็เลยบอกที่บ้านว่าต้องมาแอดมิดแล้วแหละ ระหว่างรักษาหมอก็ตรวจทุกอย่างเลย เอ็ม อาร์ ไอ สมองก็ไม่เจอ ตอนแรกหมอคิดว่าจะเป็นเส้นเลือดดำอุดตัน เพราะเป็นอาการของแอร์โฮสเตสซึ่งเดินยืนนาน จนจะออกจากโรงพยาบาล หมอก็บอกงั้นขอตัดชิ้นเนื้อตรงขาที่บวมๆไปตรวจ ก็เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง กลัวไหมกลัวค่ะ ตกใจ เพราะว่าถ้าจริงๆสายที่บ้านเลยไม่มีใครเป็นเหมือนเป็นคนแรกของ เจเนอเรชันนี้ <laughs> ก็กลัวค่ะ แต่ก็ทำใจแล้วก็เหมือนกับว่ามันก็ต้องรักษาเนาะ คือมันมาหมดแล้ว คือไม่รักษาไม่ได้แล้ว มันสุดทางที่จะต้องต้องรักษาแล้วอะค่ะ น้องชายทำงานในสายวิศวการแพทย์อะค่ะ บอกว่าที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ มีเพทสแกนที่ทันสมัยที่สุด ก็เลยเบนเข็มมารักษาที่นี่ เข้ามาก่อนเลยคุณหมอก็จะเจาะไขสันหลังเพื่อตรวจ พี่ก็ตอนนั้นก็ให้ทำอะไรก็ทำ เพราะว่ามันเหมือนร่างกายมันเจ็บปวดมากแล้วอะ <laughs> คุณหมอก็ตรวจแล้วก็บอกว่าจะต้องมีคีโม แล้วก็คีโมแต่ละครั้งอะก็จะมีการฉีดยาเข้าไขกระดูกด้วยนะ เพราะว่ามะเร็งของพี่เข้ากระดูกไปแล้ว พี่ก็ไม่คิดอะไร <laughs> พี่ก็รักษาไปตามที่คุณหมอบอก ก็ขาบวมยุบหมดเลย ไข้ขึ้นไข้ลงไม่เป็นแล้ว รู้สึกว่าโอเค ยังไงก็ต้องรักษาต่อ ก็ยังเจอเป็นคุณยายอย่างเงี้ย พี่ก็บอกว่า อุ้ยคุณยายรักษาเหอะเนี่ยหนูอะครั้งแรกหนูยุบหมดเลยนะ หนูไม่เจ็บไม่ปวดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่รักษามาทั้งหมด พี่มีความรู้สึกว่าผลที่ได้รับ complete นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เจ็บปวดหรือว่าอะไรเนี่ยมันมันหมด พี่ว่าทางเนี้ยเป็นทางที่ถูกต้อง เพราะว่าพี่หายแล้ว แล้วทางเนี้ยมีคุณหมอพยาบาลที่พร้อม เครื่องมือที่ดี มั่นใจได้ มีทีมแพทย์ ทีมพยาบาล ก็เชื่อมั่นนะคะ อยากให้เชื่อมั่นเหมือนพี่